สวัสดีครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับเจอกันวันที่สิบเจ็ดมกราคมครับพี่น้อง สองวันแล้วพี่น้องครับผมนั่งปลูกชวนชมอยู่ตรงนี้นะครับ เมื่อวานก็ปลูกวันนี้ก็ปลูกพี่น้อง เอาชวนชมจากถุงดำมาลงกระถางใหม่นะครับ เนื่องจากว่าชวนชมมันขาดน้ำพี่น้องดูแลไม่ทั่วถึงนะครับ ชวนชมขาดน้ำก็ไม่โตนะครับ ปุ๋ยก็หมดอายุ ก็เลยจับมาลงกระถางใหม่ เอาใส่ปุ๋ยใหม่ดินใหม่นะครับ เพื่อจะให้ชวนชมของเรามันอ้วนพี่น้องลำต้นจะได้อ้วนนะครับ โขดจะได้โตนะครับพี่น้องครับก็ใช้วิธีนี้แหละพี่น้อง เปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถางกันไปนะครับ วันนี้ก็วันรวยพี่น้องครับวันรวย ส่วนตัวก็ชอบพี่น้องครับชอบห้าตัวเดียวแหละนะครับ ไม่ได้ซื้อพี่น้องใครซื้อก็ขอให้ปังๆพี่น้องครับ ผมก็ชอบอยู่ห้าแปดห้าสามประมาณนี้แหละ ต้นนี้จะรัดเชือกไว้หน่อยพี่น้อง วิธีนี้แหละพี่น้องครับจะช่วยให้ชวนชมเราโตไวนะครับโขดอ้วนนะครับลำต้นโตพี่น้อง นั่นก็คือการจับชวนชมเรามาเปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถางให้นะครับ สำหรับท่านไหนที่กำลังคิดจะเลี้ยงชวนชมนะครับก็ ลงมือได้เลยนะครับพี่น้องครับชวนชม มีพื้นที่เยอะๆปลูกเยอะๆเลยพี่น้อง ยังไงก็ขายได้พี่น้องครับ พยายามทำให้มันแปลกแหวกแนวเขาไปนะครับ รากธรรมชาติครับ โขดเขาจะได้อ้วนไวพี่น้องครับ ลำต้นก็จะได้โตนะครับ เราก็จับมาเปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถางแบบนี้แหละพี่น้อง <coughs> ส่วนต้นนี้พี่น้องครับนี่ ผมใช้กระถางใหญ่พี่น้อง สิบสองนิ้วนะครับ เนื่องจากว่าผมเห็นมัน ไม่ค่อยจะเหมือนชาวบ้านเขาพี่น้องครับผมก็เลยอยากจะ เอาใส่กระถางใหญ่หน่อยนะครับ เนื่องจากว่าลำต้น มันจะจะออกสีทองทองหน่อยพี่น้องเผื่อผมจะมีชวนชมต้นทอง นะครับ ก็เลยจับมาใส่นี่พี่น้องครับกระถางใหญ่เลย ส่วนชวนชมที่ผมทำรากตะขาบเอาลงปลูกไว้ก็ยังไม่ได้เอาออกแดดนะครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ ชวนชมที่ผมตัด ตัดยอดพี่น้องครับนะที่ผมตัดยอดทิ้งไปพี่น้องนะ ตอนนี้ก็แตกแตกยอดใหม่มาแล้วนะครับพี่น้องครับ แตกยอดใหม่มาแล้วนะครับ ชวนชมที่ผมตัด ตัดทิ้งนะครับพี่น้องครับตัดยอดทิ้งนะครับ ตอนนี้เขาก็แตกตากิ่งออกมาแล้วนะครับ เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับ เพราะว่ามันสูงเกินไปพี่น้อง อย่างต้นนี้มันสูงนะครับผมก็ตัดทิ้งได้พี่น้องครับ แต่ถ้าผมไม่ตัดผมก็จะต้องหาไม้มาค้ำไว้แบบนี้ นะครับหาไม้มาค้ำไว้ เพื่อให้ลำต้นเขาตรงนะครับพี่น้องครับ มันสามารถทำ ชวนชมไม้สีแปลกแหวกแนวได้นะครับ เราจะเสียบข้างก็ได้พี่น้องไล่เสียบข้างก็ได้นะครับ ผมก็ทำไว้อยู่พี่น้องครับผมทดลองทำอยู่ รู้สึกว่ามันจะฟื้นตัวแล้วพี่น้องผมเสียบข้างเอาไว้นะครับแต่ถ้ามัน มันดีจริงๆผมจะเอามาบอกนะครับ จะไล่เสียบให้หมดเลยพี่น้อง ผมก็ปลูกแหวกแนวไปนะครับ ปุ๋ยก็หมดแล้วล่ะพี่น้องครับปุ๋ยหมดแล้ว ต้นนี้ก็จะเอามาเปลี่ยนใหม่พี่น้องเปลี่ยนใหม่ จะยกใส่กระถางนะครับจะยกใส่กระถาง เพราะว่าชนชมเรามันขาดน้ำพี่น้อง เบาวิวดินแห้งหมดแล้วพี่น้องครับ ผมไม่ได้ให้น้ำเลยนะครับ ขาดการดูแล ชนชมเราจะต้องรดน้ำด้วยพี่น้อง ต้นนี้ผมก็จะ แบบนี้พี่น้องครับ ผมจะตัด ถุงพลาสติกข้างล่างพี่น้องนะครับ ตรงนี้ผมจะไม่ตัดผมจะไม่ถอดออก แต่ผมลองปุ๋ยไว้พี่น้องครับ ผมลองปุ๋ยแล้ว ผมจะตัดตรงนี้พี่น้องครับตัดข้างล่างนะครับตรงนี้จะเอาไว้ป้องกัน ไม่ให้ดินมันไหลออกมานะครับ ก็ไล่เปลี่ยนเอาพี่น้องครับเราเลี้ยงชวนชมนะครับ สำคัญมากๆเลยเรื่องน้ำนี่นะครับ ถ้าไม่พอจริงๆดินแห้งเกินนะครับชวนชมไม่โตพี่น้องไม่โต หลังจากที่ผมตัดเสร็จเรียบร้อยพี่น้องผมก็จะยกขึ้นมาเฉยๆนะครับ เห็นไหมพี่น้อง ยกขึ้นมาผมก็จะเอาไปวางเลยพี่น้องครับเอาไปวางเลย โดยที่ ผมไม่ต้องไปแกะออกนะครับไม่แกะถุงเลยพี่น้องครับ จะวางเลยนะครับ ทีนี้เวลารดน้ำพี่น้องครับ ด้านบน ดินก็จะไม่ไหลออกจากกระถางนะครับ ก็เหมือนการต่อกระถางขึ้นมาให้มันสูงกว่าเดิมพี่น้อง นี่เลยนะครับ <coughs> เวลาเราเปลี่ยนดินพี่น้องครับเราจะต้องไม่รดน้ำนะครับ ถ้าเรารดน้ำ เรามายกชวนชมออกจากถุงดำหรือกระถาง ชวนชมเราก็ จะขึ้นมาแต่รากกับลำต้นนะครับ ดินไม่ไม่จับไม่เกาะรากนะครับพี่น้องครับ เวลาเราเปลี่ยนเราจะต้องยกขึ้นมาให้มันเป็นตุ่มมาเลยนะครับตุ่มดินมาเลยพี่น้องนะครับ ก็จะกดลงนิดหนึ่งพี่น้องเห็นไหม เดี๋ยวผมจะเอาปุ๋ยแปดยี่สี่ยี่สี่โรยใส่ข้างบนด้วยนะครับ ทีนี้ผมก็จะลดน้ำเลยพี่น้องครับลดน้ำเลยนะครับ ถ้าน้ำมันเยอะพี่น้องครับนี่น้ำมันลงเยอะเดี๋ยวมันก็ไหลออกตรงนี้แหละตรงรู รูถุงดำนะครับ ทำยังไงชวนชมเรามันจะโตไวพี่น้องครับก็คือการเปลี่ยนดินนั่นแหละนะครับ โขดอ้วนลำต้นโตนะครับ ถ้าเราปลูกทิ้งเอาไว้อย่างเดียวนะครับมันก็ไม่ไหวพี่น้องไม่ทันหรอกนะครับ สำหรับท่านไหนที่ ปลูกเพื่อจำหน่ายโดยเฉพาะครับ เมื่อปลูกใส่ถุงดำแล้วนะครับพี่น้องครับก็ต้องเอามาใส่กระถางเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวต่อไปพี่น้องครับผมจะไม่ใช้ถุงดำแล้วนะครับ จะใช้วิธีการปลูกไว้ ในกระถางดำเลยพี่น้องนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูชวนชมที่เราปลูกไว้พี่น้องครับเป็นรากตะขาบ ที่ผมตัดยอดมันทิ้งไปนะครับ จะว่าตัดลำต้นเลยก็ว่าได้พี่น้องนะครับตอนนี้แตกตากิ่งออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับผม นี่ครับพี่น้องครับ เอาต้นที่มันใกล้มือนี่แหละพี่น้อง เพียงแต่ว่าผมยังไม่ได้เอาออกแดดพี่น้องครับ ผมรดน้ำไปแล้วรอบหนึ่ง ก็เริ่มแตกตากิ่งมาใหม่แล้วพี่น้องนี่นะครับ แบบนี้แล้วก็เดี๋ยวก็แทงใบออกมานะครับ ก็ ชวนชมเราก็จะได้กินอาหารได้นะครับ แตกตากิ่งออกมาแล้วนะครับ แล้วก็เลี้ยงไปพี่น้องครับแบบนี้เราเลี้ยงไปนะครับถึงเวลา โคนมันอ้วนต้นมันใหญ่กว่านี้หน่อยนะครับเราจะมาตัดกันต่ำๆเลยนะครับ ตัดทิ้ง ตัดต่ำๆเอานะครับ เพื่อทำไม้สีนะครับ เสร็จสับเรียบร้อยพี่น้องครับ สำหรับหลานชายก็ จะเดินทาง ใกล้จะสิ้นเดือนนี่แหละพี่น้องครับต้องจากกันละนะครับพี่น้องไปรักษาตัวก่อนนะครับ ไปอยู่บ้านนอก สักระยะหนึ่งพี่น้องครับเพื่อฟื้นฟูร่างกายเขาก่อนนะครับเขาไม่ค่อยแข็งแรงพี่น้อง หลังจากจะไปหาหมอวันที่สิบเก้านะครับ ก็คงจะ ไม่ได้เจอกันอีกแล้วนะครับพี่น้อง ไปแล้วครับพี่น้องครับก็อย่าลืมนะครับชวนชมเมื่อมันไม่โตนะครับ ให้เปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถางใหม่นะครับจะอยู่ในถุงดำหรือในกระถางก็ตามนะพี่น้อง เปลี่ยนดินเลยพี่น้องครับ ชวนชมโตไวมากเมื่อเราเปลี่ยนดินทุก สามถึงสี่ เดือนนะครับ ก็พยายาม สังเกตเอาพี่น้องไม่โตก็เปลี่ยนดินใหม่นะครับ มะพร้าวสับเล็กจะต้องเยอะกว่าดินนะครับเวลาผสมดินนะครับ ปุ๋ยขี้วัวขี้ควายเรานี่แหละพี่น้องครับผสมดินคลุกเคล้ากันแล้วสับเล็กใส่นะครับ ส่วนผสมก็สับเล็กจะต้องเยอะนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ